วันนี้คนช่างเล่าขอเสนอเรื่องเล่าสยองขวัญเรื่อง อีแจ๋วปากหมา ก่อนรับชมรับฟัง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องคนช่างเล่ากันด้วยนะคะ ณ หมู่บ้านหนองบัว จังหวัดแห่งหนึ่งในภาคอีสาน มีหญิงสาวคนหนึ่ง เธอชื่อแจ๋ว อายุราวๆ 30 ปี รูปร่างสันทัด ผิวขาว หน้าตาพอดูได้ แต่สิ่งที่ทำให้เธอเป็นที่ขึ้นชื่อ ไม่ใช่หน้าตา แต่มันคือปากของเธอ อีสวยบ้านนั้นน่ะ เอาผัวชาวบ้านเขามาได้ทุกวันเลย ลูกอะหล่อนะ แต่หน้าตาเหมือนผัวใหม่หล่อนน่ะ <laughs> อย่าคิดว่าแต่งตัวดีแล้วจะพ้นจากสายตาฉันนะ ฉันรู้นะว่าหล่อนขายอะไรอยู่ วันหนึ่ง ที่หมู่บ้านมีงานศพของหญิงแก่ เธอชื่อว่าป้าเสงี่ยม ตายด้วยเหตุประหลาดในบ้านตัวเอง ทั้งที่ยังสุขภาพดี แข็งแรง ไม่เป็นโรค ตอนที่แจ๋วเดินไปงานศพ เธอกลับไปด่าลั่นต่อหน้าศพว่า อีป้าเสงี่ยม ขี้เหนียวทั้งชาติ ตายไปก็คงไม่กล้าเอาเงินติดโลงไปด้วยหรอก กลัวผีปล้นสิท่า <laughs> ทุกคนในงานหันมามองแจ๋วด้วยความสะพรึงปนโกรธ แต่ก็ไม่มีใครกล้าพูดอะไร คืนนั้นเอง แจ๋วกลับบ้าน แต่ไฟในบ้านของเธอก็ดับทั้งหลัง ทั้งที่ข้างๆบ้านไฟก็ยังสว่างอยู่ เธอได้ยินผู้หญิงแก่พูดเบาๆข้างหูว่า เอ็งพูดได้ ก็ต้องรับให้ได้ด้วยนะ วันต่อมา แจ๋วเริ่มรู้สึกแปลกๆ มีเสียงคนเดินลากขาในบ้าน ทั้งที่อยู่คนเดียว ข้าวของในบ้านเริ่มขยับได้เอง ประตูเปิดเองปิดเอง ไฟติดติดดับดับๆ เหมือนใครมากดเล่น แต่แจ๋วก็ยังปากดีไม่หยุด ไลฟ์สดต่อไป ด่าชาวบ้านไปเรื่อย จนวันหนึ่ง เธอได้รับพัสดุกล่องหนึ่ง ไม่มีชื่อผู้ส่ง ข้างในมีเพียงเทปเสียงเก่าแบบโบราณ กับกระดาษที่เขียนว่า ลองฟังดู จะรู้ว่าความเงียบมันหลอนกว่าคำพูด แจ๋วลองเปิดฟัง เสียงแรกที่เธอได้ยินก็คือเสียงของเธอ เสียงที่เคยด่าคนในหมู่บ้าน เธอด่าแบบหยาบๆคายๆ ต่อมาคือเสียงคนร้องไห้ เหมือนร้องจากนรก แล้วก็จบด้วยเสียงแผ่วๆว่า มึงพูดมาพอแล้ว ได้เวลากูพูดบ้าง คืนวันถัดมา แจ๋วหายตัวไปอย่างลึกลับ ไม่มีร่องรอย ไม่มีเสียง มีเพียงคราบเลือดแห้งที่พื้นห้องนอน กับคำว่าเงียบ ที่เขียนด้วยลิปสติกที่เธอใช้เป็นประจำไว้บนกระจก ชาวบ้านไม่มีใครกล้าตามหาเธอ แต่3 วันต่อมา มีคนพบศพแจ๋วในเมรุเผาศพ ทั้งๆที่วัดนั้นไม่มีงานศพ ร่างของเธอไหม้เกรียม แต่มือจับลำคอตัวเองแน่น เหมือนโดนบีบตายก่อนเผา และข้างๆศพมีเทปวางไว้อีกม้วน เขียนว่า เสียงเธอ เราจัดการให้เงียบถาวรแล้ว ตั้งแต่นั้นมา หมู่บ้านหนองบัวกลับมาเงียบสงบอีกครั้ง ไม่มีเสียงด่าทอรบกวนใครอีกเลย แต่ถ้าใครเผลอปากพล่อย ด่าคนแรงๆในหมู่บ้านนี้ ก็จะมีคนได้ยินเสียงเทปโบราณ มันหมุนอยู่ในกลางดึก และคำว่าเงียบ ก็จะปรากฏขึ้นในกระจกบ้านของเขา